สวัสดีครับ วิชา การจัดติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร รหัสวิชา 20104-2005 หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางาน ช่างไฟฟ้ากำลัง จุดประสงค์รายวิชานะครับ ข้อ 1 เพื่อให้เข้าใจหลักการ เดินสายติดตั้งระบบไฟฟ้า และระบบสื่อสารภายในอาคาร ข้อ 2 เพื่อให้มีทักษะในการเดินสายติดตั้งระบบไฟฟ้า และระบบสื่อสารภายในอาคาร ข้อ 3 เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยรอบคอบ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์และอดทน สมรรถนะรายวิชา ข้อ 1 แสดงความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งระบบไฟฟ้า และระบบสื่อสารภายในอาคาร ข้อ 2 เลือกวัสดุอุปกรณ์ในงานเดินสายไฟฟ้าและแสงสว่าง และไฟฟ้ากำลัง ข้อ 3 ติดตั้งเดินสายไฟฟ้าและแสงสว่างและไฟฟ้ากำลัง ข้อ 4 ตรวจสอบและแก้ไขข้อบกพร่องของระบบอุปกรณ์ป้องกัน คำอธิบายรายวิชานะครับ ศึกษาและปฏิบัติ วิธีการป้องกันอุบัติเหตุเกี่ยวกับการปฏิบัติงานทางไฟฟ้า ระบบการจ่ายกำลังไฟฟ้า ชนิดและการใช้งานของสายไฟฟ้า การต่อสายไฟฟ้าแบบต่างๆ การเดินสายไฟฟ้าแสงสว่างและไฟฟ้ากำลัง เครื่องมืออุปกรณ์ทางไฟฟ้าแบบต่างๆ การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันทางไฟฟ้า การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันเดินสายไฟฟ้าด้วยวิธีต่างๆ การตรวจสอบและแก้ไขข้อบกพร่อง เรื่องแรกนะครับ การป้องกันอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานทางไฟฟ้า และระบบการจ่ายกำลังไฟฟ้า ข้อ 1 สาระสำคัญ ไฟฟ้าจะทำอันตรายต่อร่างกายและชีวิตของมนุษย์ ได้ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์คือกระแสไฟฟ้า ไหลผ่านร่างกายผ่านลงดินทำให้ร่างกายเกิดอันตรายนะครับ สมรรถนะประจำหน่วย แสดงความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติภัยในการปฏิบัติงานทางไฟฟ้า และระบบจ่ายกำลังไฟฟ้า ข้อ 2 นำเสนอการป้องกันอุบัติภัยในการปฏิบัติงานทางไฟฟ้า ข้อ 3 เขียนระบบจ่ายกำลังไฟฟ้าในสถานศึกษาได้ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ด้านความรู้ ข้อ 1 อธิบายอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าได้ ข้อ 2 อธิบายวิธีป้องกันอุบัติภัยจากกระแสไฟฟ้าได้ ข้อ 3 บอกหลักการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยขณะปฏิบัติงานติดตั้งไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า 7 ข้อ ข้อ 4 บอกหลักปฏิบัติทั่วไปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่ต่ำกว่า 10 ข้อ ข้อ 5 อธิบายวิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางไฟฟ้าได้ ข้อ 6 อธิบายระบบจ่ายกำลังไฟฟ้าได้ ด้านทักษะนะครับ ข้อ 1 บอกวิธีป้องกันอุบัติภัยในการปฏิบัติทางไฟฟ้าได้ ข้อ 2 บริหารจัดการกลุ่มตามที่ได้รับมอบหมายได้ ข้อ 3 นำเสนอข้อมูลได้ถูกต้อง ข้อ 4 เขียนระบบการจ่ายกำลังไฟฟ้าในสถานศึกษาได้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อ 1 มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ข้อ 2 ความตรงต่อเวลา ข้อ 3 การมีระเบียบวินัย ข้อ 4 การสนใจที่ใฝ่รู้ในการศึกษา ข้อ 5 ความริเริ่มสร้างสรรค์ เนื้อหาสาระนะครับ ข้อ 1 อันตรายที่เกิดจากไฟฟ้า มีดังนี้นะครับ 1. ไฟฟ้าทำอะไรแก่ร่างกายได้อย่างไร 2. องค์ประกอบที่ทำให้เกิดความรุนแรงของอุบัติภัยทางไฟฟ้า ต่อไปนะครับ การป้องกันอุบัติภัยจากกระแสไฟฟ้า ข้อ 1 การต่อลงดิน ข้อ 2 การใช้ฉนวนป้องกันการสัมผัส ข้อ 3 การใช้เครื่องตัดไฟรั่ว เรื่องต่อไปนะครับ ร่างการปฏิบัติเกี่ยวกับไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย ข้อ 1 การปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยขณะปฏิบัติงานทางไฟฟ้า ข้อ 2 การปฏิบัติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ต่อไปการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางไฟฟ้านะครับ ข้อ 1 วิธีช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางไฟฟ้าดูด ข้อ 2 ผู้ช่วยเหลือด้วยวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ การวัดผลประเมินผลนะครับ ข้อ 1 ตรวจแบบทดสอบก่อนเรียน ข้อ 2 สังเกตการทำงานกลุ่ม ข้อ 3 ตรวจแบบฝึกหัดท้ายบท ข้อ 4 ตรวจแบบทดสอบหลังเรียน ข้อ 5 สรุปการรายงานหน้าชั้นเรียนนะครับ สวัสดีครับ